สวัสดีค่ะวันนี้ยุพลีจะผัดพริก ปลาดุกนะคะ ผัดพริกปลาดุกทอดนี่แหละค่ะเดี๋ยว ยุพลีเตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วนะคะนี่ปลาดุกนะคะปลาดุกทอดนะคะ เวลาเราล้างเราล้างด้วยเกลือด้วยนะคะเอาเกลือคลุกเคล้าแล้วล้างเมือกมันจะออกนะคะ อันนี้ นี้ก็คือ กะเพราทอดนะคะยุพลีทำไว้แล้วนะคะ อันนี้เครื่องแกงนะคะเดี๋ยวยุพลีจะลงเลยนะคะเครื่องแกง เนี่ยเครื่องแกงเราก็ผัดเนี่ยค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือพริกไทยนะคะยุพลีแกะแล้วนะคะ อันนี้พริกพริกจินดานะคะหั่น อันนี้กระชายนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็น้ำนะคะยุพลีก็ก็จะทำเลยนะคะ แล้วก็ผัดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดนะคะผัดใส่ไปก่อน ยุพลีต้องทอดไว้ก่อนนะคะแล้วก็ น้ำนิดหน่อยนะคะ เราเอาไฟอ่อนๆก่อนก็ได้นะคะ น้ำนะคะก็ใส่ น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะเพื่อนๆยุพลีก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ปลาดุกนี้ก็แค่ ตัวเดียวนะคะของยุพลีตัวเดียวทอดไว้ ตัวเดียวก็ประมาณครึ่งโลนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทอดให้มันหอมก่อนนะคะผัดให้มันหอม ค่ะ ถ้าเราไม่ทอดไว้เวลามันจะนานนะคะเราก็โรยลงไปเลยนะถ้ามันหอมแล้วนะคะ เราก็ผัดนะคะ นี่ค่ะ ผัด ให้เวลาผัดนะคะเราก็ใช้น้ำนิดหน่อยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆยุพลีก็ซื้อมาจากไอ้นี้ เขามีผักมีวินชุดเลยนะคะปกติ เขามีมะเขือด้วยแต่ยุพลีก็ ไม่ใส่นะคะยุพลีจะเอาแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายนะคะ แล้วก็ใส่นะ ทอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทำ เราก็ทำขนาดนี้ละค่ะเนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะปลาดุกแค่ตัวเดียว ค่ะ ไฟยุพลีก็จะตั้งอ่อนหน่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราต้องทอดไว้นะคะปลาดุกนะผัดพริกปลาดุกนะคะ เครื่องแกงยุพลีใส่นิดหน่อยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่นะคะใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะก็ปลาดุกตัวหนึ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะถือว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ